มาค่ะ เรียบร้อยเนาะแคปหน้าจอเสร็จหรือยัง หลายคนทำเสร็จแล้วไม่ต้องแคปนะคะ ต่อไปเราต่อไปที่หน้า 79 เป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก่อนอื่นนักเรียน มาแล้วห้องหนึ่ง ใครส่งห้องให้เอ่ยตูน
ครับ
โอเค ดีมากพายตูน แล้วหนูส่งเข้าไปในกลุ่มเลยนะตูนนะ ตูนแชร์ลิงก์เข้าไปในกลุ่มเนาะ ไอทีไม่นอนเรียนค่ะ ครูพิมพ์รบกวนตูนเนาะ ส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมาก อ่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน นักเรียนจดเลยนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน อ่ะ เคยบอกไปแล้ว แต่จดไว้อีกครั้งหนึ่ง ฐานคูณสูงเนาะ อ่ะ ห้องหนึ่งกำลังมาเลย ครูพิมพ์กำลังเริ่มสอนเนาะ รอสักครู่เรารอเพื่อนเข้ามาก่อน สวัสดีค่ะพัทพี่โนน ปาน
สวัสดีค่ะ
ไอที ถ้าหนูอยู่นิ่งไม่ได้หนูปิดกล้องนะคะ ไอที ได้ยินเสียงครูพิมพ์ไหม ถ้านิ่งไม่ได้ปิดกล้องไปเลย เพราะมันจะเป็นการรบกวนเพื่อนนะคะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับฐานคูณสูงเนาะ เคยสอนไปแล้ว ให้ทบทวนให้นักเรียนเนาะ จะได้จำได้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ มาช่วยกันดู เชิญค่ะ มาดูรูปที่หนึ่ง อันไหนคือฐาน อันไหนคือสูง ดูซิ อันไหนคือฐาน อันไหนคือสูง ช่วยดูหน่อย ฐานยาวเท่าไหร่
2.8 ครับ
ฐานยาว ใช่ไหม ช่วยโลตัสดูซิ 2.8 คือฐานใช่ไหม ช่วยเพื่อนหน่อย
ใช่ครับ
ยืนยันใช่ไหมว่า 2.8 คือฐาน อันไหนคือฐานต้น น้อย อันไหนคือฐานครับ ข้อ1 3 2.8 หรือว่า 4 คะ ไม่ตอบ หมายความว่าไงเอ่ย โลตัสดูนะ ลากตั้งแต่จุดยอดลงมาตั้งฉากขนานกับฐาน 2.8 เราเรียกว่าความสูงนะคะ ดูใหม่เนาะ 2.8 เราเรียกว่าความสูงนะคะ ฐานคือด้านนี้ค่ะ 4 ความสูงคือลากตั้งแต่จุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานแบบนี้ เราเรียกว่าความสูงเนาะ เพราะฉะนั้นฐานยาวกี่เซน ตอบพร้อมกัน
4 4 เซนครับ
ฐานยาว 4 เซน แล้วความสูงคือ ความสูงคือ
2.8
2.8 ช่วยครูพิมพ์คิดเลขซิ28 คูณ 4 ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ 28 คูณ 4 ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ 28 คูณ 4 ให้หน่อยเร็ว เอ๊ะวันนี้ทำไมคิดเลขเร็วเงียบๆจังเลยโดมาคิดเลขเร็ว 28 คูณ 4 ค่ะ
112ครับ
112 อย่าลืมทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหม 2.8 ใช่ไหมคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็เป็น 11.2 ตารางเซนติเมตรนะคะ ข้อ 1 แบบนี้เนาะ ใครสงสัยไหม ดูให้ดีนะ อันไหนคือฐาน อันไหนคือสูง ดูให้ดีนะคะ ต่อไปดูรูปที่2นักเรียนดูรูปที่2รอครูพิมพ์เลย เตรียมคำตอบไว้เลย อันไหนคือฐาน อันไหนคือสูง มาเหมือนเดิม เขียนสูตรก่อนทุกครั้งนะคะดูซิข้อ2ฐานคือ ฐานยาวเท่าไหร่ ดูซิอันไหนคือฐาน อันไหนคือสูง
4.7
เก่งมาก โลตัส ฐานคือ 4.7 นะคะ แล้วความสูงล่ะ ความสูง
3.6
โอเค เก่งมากค่ะ ประภัสสรโลตัสเนาะ เราเอา 4.7 คูณ 3.6 เวลาคูณทศนิยม เรียนไปแล้วเทอม 1 มองเป็น 47 คูณ 36 ค่ะ มองให้เป็นจำนวนเต็มเนาะ มองให้เป็น 47 คูณ 36 ค่ะนักเรียน คูณเลย ได้คำตอบเท่าไหร่บอกมา เดี๋ยวเราช่วยกันเติมจุดทศนิยม อุ้ยขอโทษนะแป๊บ
1,692ค่ะ
1,692 1,692 เรามาดูซิว่าคำตอบของเราเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ลืมไปหรือยัง ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ
หนึ่งตำแหน่ง
1 ตำแหน่ง เป็นกี่ตำแหน่งนะ 1 ตำแหน่งคูณ 1 ตำแหน่ง เอาจำนวนทศนิยมมาบวกกัน เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
2 ตำแหน่ง ข้อนี้จึงตอบ 16.92 แบบนี้นะคะ เอาจำนวนทศนิยมเนาะ 1 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่งเอามาบวกกัน คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 2 ตำแหน่งนะคะเขียนคำตอบลงไปค่ะ 16.92 นั่นเอง ง่ายไหมสี่เหลี่ยมด้านขนาน ง่ายไหมคะ ก่อนจะง่ายนักเรียนจะต้องจำสูตรของเขาให้ได้นะคะจำสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดให้ได้ก่อน โอเค เสร็จหรือยังครูพิมพ์เลื่อนนะ ใครเสร็จแล้วดูข้อ3ต่อได้เลยค่ะว่าฐานยาวเท่าไหร่สูงยาวเท่าไหร่นะคะ ข้อ3ดูเลย พิมพ์ขอ copy สูตรก่อน เลื่อนนะ ข้อ3นะ อ่ะถามคนอื่นบ้างสิห้อง1ประภัสสรอยู่ห้อง2เนาะยังไม่ได้ยินเสียงห้อง1เลย เอิญอยู่ไหมคะเอิญขอเช็คชื่อก่อน เอิญอยู่ปั้น ปั้นอยู่ไหมครับ เช็คชื่อก่อนซิว่ามีตัวตนหรือเปล่า ทศพร ใครใช้ชื่อทศพรไมค์ปะหรือว่าพี่นนท์อ๋อทศพรเป็นเหนือโอเค ส่วนคนนี้เป็นตีแน่นอนตีอยู่ไหม เช็คชื่อก่อนตี ไปไหนแล้วตะวันพฤกษาสวัสดีค่ะ
ครับปเต้เข้ามาทำไมไม่ได้ยินเสียงปเต้เลย
อ๋อนั่นคือโดโอเคโดทศพรคือเหนือตะวันพฤกษาอยู่ไหมคะ ไม่อยู่มิกสวัสดีครับมิก
สวัสดีครับ
เบสอยู่นะพี่นนท์
อยู่ครับ
แล้วก็ใช้ชื่อว่าน้อยภูลแก้วใครเอ่ยครูพิมไม่คุ้นเลย
หนูค่ะครูสุปิยา
สุปริยาหมวยประภัสสรอยู่ตุนอยู่เนาะเมื่อกี้เพิ่งตอบไปพัสสิกา
อยู่
อยู่นะแล้วก็ไอทีพัดอยู่ไหมคะพัด
อยู่ค่ะ
โลตัสอยู่เพราะเปิดกล้องต่อไปวรางคณาอ้าวใครเนี่ยอยู่นะคะวิภารัตน์อยู่ไหมเอ่ย
อยู่
จูนอยู่นะอามเปิดกล้องหน่อยสิอาม
อยู่ครับ
วุ้นเส้น
อยู่ค่ะ
แล้วก็พายไผ่น้อย ครูพิมพ์บอกแล้วนะเมื่อกี้บอกห้องสอบไปแล้วเนาะว่าพรุ่งนี้จะมีผู้อำนวยการ15ท่านนะเป็นผู้อำนวยการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมห้องเรียนออนไลน์ของเราชั้นป.5 พรุ่งนี้เราเรียนกับครูพิมพ์เวลาเดิมก็คือ 10 โมงตรงเหมือนเดิมเนาะครูพิมพ์จะพยายามสร้างห้องก่อน 10 โมงนะคะหลังจากที่นักเรียนเรียนวิชาแรกเสร็จเนาะก็เตรียมเข้าห้องเรียนชั่วโมงที่2ก็คือคณิตศาสตร์เรียนกับครูพิมพ์นั่นเองครูพิมพ์จะพยายามสร้างห้องให้เร็วนะคะพรุ่งนี้จะมี ว่าไงนะโด
ที่จริงปกติ
วันนี้โปเต้ไม่ได้เข้ามาเพื่อนน่าจะติดธุระนะคะพรุ่งนี้จะมีผู้อำนวยการ15ท่านเนาะที่จะเข้ามาเยี่ยมชมห้องเรียนของเรานะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ขอความร่วมมือให้นักเรียนเข้าเรียนให้ตรงเวลาแล้วก็เปิดกล้องเนาะเราซ้อมเปิดกล้องก่อนไหมพรุ่งนี้จะได้ไม่อายเขา ไหนใครที่เปิดกล้องไม่ได้เปิดกล้องเยอะๆซินี่ไงใครที่อยู่ข้างนอกก็ปิดแมสใครที่อยู่ในห้องอยู่บ้านอยู่ส่วนตัวก็ไม่ต้องปิดแมสก็ได้เนาะพรุ่งนี้นะคะเตรียมตัวให้พร้อมนี่ไงผอ. 15 ท่านเนี่ยจะได้มาดูว่านักเรียนทองพูนเขาเรียนที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างเรียนออนไลน์พร้อมไหมที่จะเรียนออนไลน์ว่าไงนะอาม ใส่ชุดธรรมดานี่แหละหรือจะใส่ชุดนักเรียนดีล่ะฮะตูนหาวละ ใส่ชุดธรรมดานี่แหละค่ะใส่ชุดปกติของเรานี่แหละเนาะแต่ขอความร่วมมือเปิดกล้องแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ พยายามอย่าขยับร่างกายให้มากนัก มากลับมาดูข้อที่3ของเราเปิดกล้องก็ได้คุณพิมจะได้ไม่เหงาจะได้รู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ข้อ3อันไหนฐานอันไหนสูงดูสิ ฐานฐานฐาน
4.6 ค่ะ
ฐาน 4.6 เก่งมาก สูง อันไหนนะ
2.8
ถูกต้องค่ะโลตัสเวลาคูณให้มองเป็นจำนวนเต็มก็มองเป็น46คูณ38ค่ะคิดเลขเร็วค่ะ46คูณ38หลักพัน อ้าวจูนหิวข้าวเหรอคะ จูนหิวข้าวนะตอนนี้ได้กินผมตัวเองเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วสงสัยจะหิว38คูณ46หรือ46คูณ38นั่นเองค่ะ
1,000
1,748ใช่ไหมโดแต่เราตอบแบบนี้เลยได้ไหม
ผมไม่ได้ตอบ ผมตอบ
โอเคขอโทษจำเสียงผิดพาย1,748เนี่ยเราตอบแบบนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้1ตำแหน่งคูณ1ตำแหน่งก็เอา1บวก1ก็เป็น
2
2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ
17.48 ค่ะ
17.48 ค่ะ
ไม่อ่าน48นะ 17.48 เนาะนักเรียนอ่านถูกแหละแต่ครูพิมพ์เตือนนิดนึงเนาะเราจะไม่อ่านผิดนะคะ โอเคข้อ3ผ่านไปแล้วใครไม่ทันแคปหน้าจอนะครูพิมพ์จะเปลี่ยนหน้าแล้วนะ ยากไหมเรื่องนี้ยากไหม
ไม่
ไม่ยากดีมาก จูนยังไม่เลิกกินผมตัวเองเลย เดี๋ยวหมดนะคะ หัวล้านนะ ต่อไปข้อ4ดูข้อ4เหมือนเดิม เดี๋ยวครูพิมพ์เขียนสูตรอีกหนึ่งรอบ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับฐานคูณสูงนะคะเหมือนเดิม มาฐานคือ
สี่ค่ะ
ฐานคือ4ถูกต้อง เอ๊2มาจากไหน ถือว่าไม่ได้ยินแล้วกันเมื่อกี้ แกล้งไม่ได้ยินแล้วกัน สูง
2.9ค่ะ 2.5
ฮะ 2.9
.9
เวลาคูณมองเป็น29คูณ4ค่ะนักเรียน
116ครับ
คิดเลขเร็วจังเลย116ถูกต้อง แต่เวลาตอบ116ไหม เวลาตอบ มันทศนิยมกี่ตำแหน่งเนี่ย ทศนิยมคูณกับ
หนึ่งตำแหน่ง
จำนวนนับ1ตำแหน่งอ่านว่า
11.6
11.6 เก่งมากค่ะ 11.6 แคปหน้าจอได้เลย หรือใครเสร็จแล้วก็ไม่ต้องแคป ง่ายๆเนาะ ต่อไป ข้อ5เขียนสูตรรอครูพิมพ์เลยค่ะ เขียนสูตรรอเลย ข้อ5พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับฐานคูณสูง เขียนรอเลยค่ะฐานยาว
4.18ครับ
ฮะ 4 จุดอะไร เวลาอ่าน
4.10 4.18
โลตัส 4.18 เสียงมันสู้ซ่าใช่ไหม ไม่ได้อ่านว่า10ใช่ไหม มันเสียงมันสู้ซ่าใช่ไหม สูงเท่าไหร่สูง
3 เมตรค่ะ
3 เมตร 418 คูณ 3 ค่ะ เวลาคูณ 418 คูณ 3 ค่ะ418 คูณ 3 คิดเลขเร็วน้อยได้ยัง418คูณ3เนาะ
1,254ค่ะ
1,254ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะข้อนี้
หนึ่งตำแหน่งครับ
ดูให้ดีกี่ตำแหน่งคะ 4.18 กี่ตำแหน่งคะ
สองตำแหน่ง
2ตำแหน่งข้อนี้ตอบ อ่านว่า
12.54
12.54 ถูกต้องค่ะแคปหน้าจอค่ะ 12.54 นะต่อไปข้อที่6เขียนสูตรรอเลยทุกครั้งที่เราจะเริ่มเขียนสูตรก่อนทุกครั้งเลยฐานคูณสูงข้อที่6ข้อที่5เสร็จนะครูพิมพ์เลื่อนนะข้อที่6ฐานคือ
3.4
ครูส่งรูปหน้านี้ในไลน์กลุ่มได้ไหมครับ
3.4
ได้ครับเบสเดี๋ยวครูพิมพ์แคบให้แคปทั้งหน้าอีกรอบนึงเนาะถึงไหนละ <laughs> ฐาน
ผมเรียนในโน้ตบุ๊กผมแคปไม่เป็นครับ
โอเคเดี๋ยวครูพิมพ์แคปให้
3.4ครับ
ฐาน 3.4 สูง
1.76ค่ะ
โอเค176คูณ34ค่ะ176คูณ34ค่ะเดี๋ยวครูพิมพ์ส่งให้นะเบส176คูณ34โปเต้มาแล้วมีคนถามหาโปเต้ด้วยวันนี้ไม่ได้ยินเสียงโปเต้176คูณ34หลักพัน
5,984ค่ะ
5,984 ถูกต้องขอบคุณค่ะกี่ตำแหน่งกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่งครับ
1ตำแหน่งคูณ2ตำแหน่ง1ตำแหน่งคูณ2ตำแหน่ง1บวก2เท่ากับ
สามตำแหน่ง
3ตำแหน่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ
5.984ค่ะ
เก่งมากอ่านว่า 5.984 โอเคเก่งมากเลยแคบให้แคปไม่เป็นแคปไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูพิมพ์ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเนาะโอเคไหมใครจะแคปเลยนะคะเดี๋ยวครูพิมพ์เลื่อนให้ดูอีกหน้าหนึ่งนะ ข้อ 1 ถึงข้อ 3แคปหน้าจอวันนี้ไว้เท่านี้เนาะวันนี้ 6 ข้อโปเต้ โปเต้ไปไหนแล้วโปเต้พรุ่งนี้เข้าเรียนให้ตรงเวลาเนาะพรุ่งนี้จะมีคนเข้ามาเยี่ยมชม ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะโปเต้ โอ้ เสียงโปเต้น่าจะไม่สะดวกโอเคถ้า ไม่มีใครสงสัยเราเตรียมเปิดกล้องเลยค่ะ เตรียมเปิดกล้องเลยโอ้วันนี้น่ารักมากเลยป.5 เข้าเรียนเยอะมาก พัสสิกาไหนขอดูหน้าหน่อยครูวิมยังไม่รู้จักหนูเลยอ้ามพรายพัสสอนเปิดกล้องค่ะปั้น เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปพร้อมๆกัน อ่ะโอเคยิ้ม1 2เจอกันพรุ่งนี้ 10 โมงตรงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ